พี่เห็นรูปฝรั่งเมื่อไหร่
ก็น้องเล็กส่งมาให้ดู แล้วก็บอกคุยอย่างนี้นะพี่หนิงน้องเล็กคุยแค่นี้แล้ว
กับคนนี้รูปขอดูรูปฝรั่งพี่หน่อยของพี่เนี่ยอ่ะดูหน่อยสิปากแดงแดงนะเราเนี่ย ไหนดูสิ
พี่หนิงอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งเหมือนกันนะคะจ้ะ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาทีละคนนะโหเดี๋ยวไม่เวลาพี่ยาวๆเลยเพราะหลายคนนะ
โอเคแป๊บนึง
มีไหมมีไหม
มีสิคะว่าให้ระดับนี้แล้วอ่ะ
แล้วของพี่เนี่ยพอฝรั่งเป็นชาติไหนที่เขาชอบพี่
ของพี่มีทุกชาติค่ะ
โอ้โห
แคนาดาก็มีค่ะที่เลิกไปเพราะอะไรคะ
ฮอตนะคะอย่างเงี้ย
ทำไม
ก็คุยแต่เรื่องสกาม
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่ชอบไม
ไม่ชอบเอาแล้วมาตก่ล่องปล่องชิ้นกับใคร
ก็ตอนนี้ เยอรมันค่ะตอน
เยอรมัน เยอรมันอีกแล้ว
เยอรมันค่ะดูนะคะดูนะคะเยอรมันนะคะคุณ
นี่ไหนดูสิไหนเอารูปเอาว่าที่ผัวพี่เลยอะ
เอาว่า
เอาว่าที่ผัวพี่เลยอะคนนี้เลย มันจะได้รู้กันไป นี่นะ
ค่ะ ดีว่านะคะที่คุยกันอยู่คือคนนี้แต่ว่าที่ผ่านมาคือ
พี่ นี่รูปว่าที่ผัวพี่หานานขนาดนี้เหรอธรรมดาเนี่ยมันต้องมีเต็มโทรศัพท์แล้ว
เอามันเลื่อน
เต็มเลย
พี่มีเต็มเลยอันนี้นะ อันนี้นะอันนี้พี่คุยกับคนนี้อยู่ผมเปิดหน้า
ใช่ค่ะ